ครับ ในวิวที่เป็นแบบ 360 องศา นะ โอเค เดี๋ยวไปแต่ทางเข้าเลย มีทางเข้า ก็ถ้าใครรู้จักร้านกาแฟ Mother Roaster นะครับ ก็คือเดินเลยเข้ามาหน่อยนึง ก็จะเป็นตลาดตะลักเกี้ยตรงนี้ แล้วก็มีจะเห็นถังขยะรีไซเคิลขยะอื่นๆ เศษอาหารอะไรอย่างนี้ นะเดินเข้ามาข้างขวาก็จะเจอ Ferry Station ข้างซ้ายแล้วก็มีร้านกาแฟ นะครับ ถ้าเดินเข้ามาอีกก็มีมัมเมตอนนี้คนเริ่มทยอยมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆน่าจะ คนเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ร้านนี้ขาย ของที่หิ้วมานะ เที่ยวไปหิ้วไปนะ อันนี้ขายแชมพู ขายอาหารปลาแห้งครับ อันนี้ร้านผมขายสบู่แชมพูเต็มเป้ แล้วก็ร้านข้างๆขายไส้กรอกนะครับ แล้วกำลังดูดวงกันอยู่ ก็เริ่มมีเสียงเพลง อันนี้น้ำตา น้ำเต้าทอง น้ำขมนี่คือขมมาก เมื่อกี้กินแล้ว แล้วก็ร้านเสื้อ ร้านเพ้นเสื้อนะครับ เดี๋ยวเดินรอบก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไปช่องกลางนะครับ ด้านขวา อันนี้ก็ปั่นจักรยาน ตรงนี้จะมีบรรยากาศแบบมีน้ำน้ำด้วยนะ อันนี้ขายโซดานะครับ โซดา น้ำโซดา แล้วก็นมอะโวคาโด เราเดินวนรอบมาข้างนี้ เราก็จะมี ขายกาแฟสดนะครับ แล้วนี้คือต้นไม้ ต้นไม้เป็นต้นกระบองเพชร สวยๆ ต้นกระบองเพชรอย่างนี้ ดาดฟ้าการ์เด้น แล้วก็ ร้านขายเสื้อผ้านะครับ มีคนละครึ่งด้วยนะ เหมือนร้านผมก็มีคนละครึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ร้านขาย น้ำหอมนะครับ นี่คือล็อกกลางก็จะเป็น อย่างนี้นะฮะ แนวนี้อันนี้ร้าน Everyday Jewish Home Triple Tree นะครับ แล้วก็จะ ครบแล้วเนาะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรวมๆนะครับ เพลงเริ่มบรรเลงแล้ว ตอนเช้าเขามีถ่ายหนังตรงนี้ เดี๋ยวจะมีดนตรีไทยด้วยเนาะ แล้วก็ น่าจะดีนะครับ เย็นนี้เดี๋ยวแดดร่มลมตก แล้วก็เชิญชวนนะครับ มาเที่ยวที่ตะลักเกี้ยกันนะครับ พาเดินคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวให้ ช่วงเย็นก็มีแนะนำตลาด แนะนำร้านค้าอีกสักรอบ